เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านนะคะ ทั้งชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดชัยภูมิค่ะ แล้วก็นะคะ ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอุดรธานีนะคะ หนูขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ หนูชื่อรัชพรสุวรรณโชตินะคะ เป็นประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็ได้มาร่วมประชุมด้วยเนาะเพื่อการขับเคลื่อน อาองค์กรในจังหวัดของท่านนะคะ แล้วก็ ในขอนแก่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมากที่มาวันนี้นะคะ แล้วแล้วก็ยินดีที่จะช่วยทั้งสองท่านนะคะ ในการขับเคลื่อนชมรมให้เข้มแข็งต่อไปเดี๋ยวตอนนี้หนูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันค่ะเชิญค่ะพี่
สวัสดีครับผมชายแก้วน้องพันธ์ผู้ปกครองพิการทางสติปัญญาของจังหวัดอุดรธานีครับ
พูดดังๆนิดนึงนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ นางคำแสนบางนิไกรสมาคมผู้ปกครองสติปัญญาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีตำแหน่งเฮรัญญิกค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพชรศรีนาคสมฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะลำไพแสนนางชนนะคะ เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ อุดรค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะและยาวต้นชัยค่ะ กรรมการอุดรธานีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือ อุล่าวังใหญ่ เป็นเลขาค่ะ
เลขาค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพัฒนาพงษ์ธนเสนาตำแหน่งผู้ช่วยเลขาครับ
สวัสดีครับ ผมศักดิ์พลจันล้วน เป็นรองประธานชมรม สติปัญญาอุดรธานีครับ
ค่ะ ค่ะแม่เชิญค่ะแม่ต่อไปนะคะ เชิญค่ะเอ่อ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางเบญจวรรณคงคุรี ตำแหน่งเลขามาจากชัยภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางประจวบหิวชัยภูมิ เป็นกรรมการค่ะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะเชิญค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนี่ค่ะชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ กองศรีค่ะ เป็นกรรมการมาจากชัยภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ ถนอม จากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เตือนใจจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นกรประจนหาร เป็นเหรัญญิกจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผมชื่อยุทธพงษ์นาซอนครับเป็นประธานชมรมผู้ปกครองพิการสติปัญญาจังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับมากนะคะ ทางสมาคมนะคะ ก็ยินดีอย่างยิ่งที่ให้ทั้งอุดรแล้วก็ชัยภูมินะคะ มาประชุมร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนเนาะทางขอนแก่นถ้ามีอะไรก็จะแบ่งปันความรู้ให้นะคะ วันนี้เราก็ได้มอบหนังสือไปนะคะ มีหนังสือข้อมูลอาชีพอิสระสำหรับคนพิการนะคะ พอดีได้มาแจกพอดีนะคะร้อยแปดทางเลือกมาตราสามสิบห้านะคะ มีนิทานชาดกนะคะ ฉบับ กรมการศาสนาด้วยนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงร่างกายวัยรุ่นนะคะ เพื่อไปเสริมสร้างเด็กของเรา อนามัยวัยรุ่นนะคะ แล้วก็หนังสือเป็นการติดเชื้อและเฝ้าระวังเรื่องเอดส์นะคะ เพราะทุกอย่างจำเป็นกับเด็กเรามากนะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ทั้งสองชมรม แล้วก็วันนี้เป็นการประชุมเนาะหนูก็จะถามว่าประชุมครั้งแรกของทั้งคู่ในงบประมาณนี้นะคะ สนับสนุนโดยสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย จะถามว่าตอนนี้ขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้วคะชัยภูมิ ค่ะพี่ พี่ยุทธพงศ์ตอนนี้ปีนี้เราได้ยื่นมาตรฐานด้วยใช่ไหมคะ
ปีนี้เยอะมาตรฐานนะครับของมาตรฐาน
ยังไงบ้างคะเตรียมตัวหรือยังตื่นเต้นไหม
เอกสารก็ตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่าเรายังไม่เคยทำเนาะ แต่เตรียมมาตรฐานเขาไปอบรมมันอยู่ครับอยู่นครนายกกับพี่ชาลีอุดรธานีครับ
ค่ะ อืมเป็นยังไงบ้างพี่
ได้เอกสารมายังคิดอยู่ว่าเอ๊ะคณะกรรมการเรา อยากให้กรรมการเข้าเข้าถึงข้อมูลของของคณะกรรมการที่ทำงานเกี่ยวกับชมรมเรา เพราะมันเป็นเรื่องของของผู้ผู้พิการนะครับผู้ดูแลผู้พิการเราเนี่ย มาแล้วก็ในระเบียบก็มีแต่ผู้ดูแลหลังบัตรทั้งหมด ก็อยากเข้าใจว่าหน้าที่ตั้งแต่ละคนมีความสำคัญอย่างไรอย่างไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอดไปต่อบุคคลอื่น นะจริงๆทีนี้เราก็เลยอยาก เราก็ตั้งแต่มาหกสิบนะมาตั้งมาแล้วทีนี้มาถึงหกสี่เนี่ยเราก็จะตั้งอยากมีมาตรฐานของเขามั่งนะ ก็เลยอยากเก็บข้อมูลข่าวสารทั้งหมดเพื่อจะได้ทำมาตรฐานตรวจมาตรฐานที่เขาส่งไปแล้วครับตรวจมาตรฐานทางกกส่งไปแล้ว
ส่งเอกสารเรียบร้อย
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็มีการเตรียมตัวแล้วก็
เตรียมตัวสถานที่
กำลังเตรียมตัวเอกสารสถานที่ต่างๆอ๋อทางกรรมการเป็นยังไงบ้างพอเข้าใจไหมคะ
ครับผม
ท่านประธาน ได้บอกกล่าวหรือยังคะ
บอกแล้วค่ะ
บอกกล่าวกำลังเตรียมตัวนะคะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขอขอถามทางชัยภูมิก่อนเป็นไงคะอาชีพที่เมื่อกี้ที่ได้ไปของสมาคมได้ตอบโจทย์ของ จังหวัดชัยภูมิไหมที่ได้มาแล้วนะคะ ที่ได้มาแล้ว
โอ้อาชีพอาชีพดีมากเลยครับตอนได้โครง
ตอนนั้นได้อะไรคะพี่
โครงการเลี้ยงปลา นะ
อ๋อ
ก็ดีนะมีโครงการเลี้ยงปลาเห็ดแล้วมาเจอโควิดด้วย
กับเห็ดด้วย อืม
มันก็ได้ใช้ในครัวเรือนเราใช่ไหมดีนะครับผมว่าดีมากเลยแต่ถ้ามาทานก็ปลาหมดแล้วสั่งมาทำไม
เอาทำไม
เลี้ยงใหม่
ทำอะไรพี่
อันนี้ปลาปลาลงมาปล่อยไปแล้ว
เอาปลาลงปล่อย
ปลาปลาดุกเรานะครับโครงการเลี้ยงปลาดุกเราในบ่อพลาสติกนะครับดีมาก
ปลาดุก อ๋อดีดีนี่ดียังไงพี่หมายความว่าดีคือคนพิการได้รายได้หรือยังไงเราจะได้ทราบไปด้วยพี่
คือปลาเราเนี่ยเรา เด็กเราก็ เด็กลูกเราเราก็ได้เลี้ยงด้วยให้อาหารฝึกฝึกเขาทำตั้งแต่บ่อเลยฮะ
ให้ค่ะ อืม
เขาลงมาอยู่ในบ่อเลยนะ เขาบอกว่าเอามาทำไมเอามาเลี้ยงปลาปลาใหญ่ เพราะมันเขาชอบปลาอยู่แล้วเนี่ยเอาปลาก็ไปทำให้เขากิน
เอ้าตะกี้โอเขาไปเบิ่งแล้วให้ไปจ่าย
ถ้าถ้าถ้าไม่ให้เขาทำเองกลัวมันเกิดอุบัติเหตุกับเขาเนาะ จริงเขาทำได้นะครับ เราต้องลองไม่ลองไม่รู้
อืมแสดงว่าเขา
นะต้องฝึกอย่างนี้เลยครับ
อ๋อมีความสุข
จับมือชกเลย
ได้ไหมทีนี้พี่
เขาทำได้
แล้วได้สร้างรายได้ไหมคะสร้างรายได้หรือว่ามี
รายได้คือส่วนมากแล้ว
จะกินเอง
เราจะเอาไว้กินเอง
อืม
คนที่ไม่มีเราก็ให้เป็นทำบุญไปเลย นะ เขาจะช่วยช่วยทุกอย่างนะครับช่วยเขาให้อยากทุกคนอยากอยากมีอยู่มีกินอยู่
แล้วตอน ตอนนี้ที่พี่บอกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะพี่เอาบ่อปลาดุกนี่มาเลี้ยงปลาเพิ่มหรือว่ายังไงคะหรือว่ากินอยู่ในบ่อนั้นหมุนเวียนไปเรื่อยๆในครอบครัว
เหมือนคือเราเราก็มีกินมีทานนะบ้านเราเนาะครับเนาะเราก็เผื่อแผ่คนอื่นมั่ง
อ๋อ
ใครไม่มีตังค์มาขอเราก็ให้
อ๋อ
แม้แต่ข้าวเราก็ให้นะ หน้าที่ชมรมผมผมให้นะไม่มาขอผมไม่มีอะไรมาให้ขอเป็นบุญเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เราไปช่วยเขาเงี้ยเราเขาไม่มีเอ๊ะเขาไม่มีอะไรนี่เราก็ เรามีข้าวเราให้เขาเรามี อย่างโควิดอย่างเงี้ยเขามีผ้าอนามัยมีเจลอย่างเงี้ยครับเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาเราก็ไปในงานเขาเนี่ยไม่มีเจลเราก็เอาเจลไปด้วยเอาผ้าอนามัยไปด้วยผ้าปิดตัวเนี้ยผ้าจมูกเอาไปด้วยแจกเลยครับ
หน้ากากหน้ากากอนามัยพี่เดี๋ยวพูด
หน้ากากอนามัยฮะเอาไปแจกเลยครับ
เดี๋ยวพูด
มันใกล้กันครับไม่เป็นไรเข้าไป
หน้าหน้ากากอนามัยค่ะ
แล้วก็ไปแจกเขาก็เขา ชุมชนเขามองนะว่าเราแจก
อืม
ไอ้นี่มันเป็นใครมาจากไหนมาแจกผ้าอันนี้นะใช่ไหม
อ
เราก็บอกว่าเรามาจากชมรมผู้ปกครองคนพิการสติปัญญาของจังหวัดชัยภูมิ
ืม อ่า
เนี่ยแค่นี้นะครับ
ใช่ครับแม่เป็นไงบ้างคะไอ้ท่านประธานเราเป็นไงบ้างคะได้ให้เหมือนที่พูดไหม
ได้ให้ค่ะได้ให้ค่ะ
ทาง หนูก็ดูว่าทางชัยภูมิเนี่ยกำลังจะขับเคลื่อนไปนะแม่มีการแบ่งปันที่ดีแล้วก็ได้ต่อยอดใช่ไหมคะท่านประธานท่านลุยมากเลยนะคะการเกษตรเพราะท่านชอบนะคะแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เห็นปีนี้ยื่นจะอยากได้โครงการอะไรคะอยากให้เราสนับสนุนอะไร
ค่ะ
จริงโครงการนี้ผมอยากให้เป็นอาชีพของของผู้ปกครองนะเพราะว่าลูกเราเนี่ยต้องเฝ้าอยู่บ้านนะมันไปไหนไม่ได้นะ
ใช่อ๋อใช่จังใช่ค่ะ
ถ้าเป็นร้านค้าขายของทำของอะไรเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยอยากให้เป็นอย่างเงี้ยได้ลูกอยู่กับบ้านฝึกลูกทำอ่ะ น้อยๆมันก็ต้องล้างถ้วยน้อยๆนั่งนั่งอยู่ข้างเขาใช่ไหมเราขายของมันก็นั่งอยู่ดูดูแขกมา
อืม อืม
น้อยๆสวัสดีครับนี่โอเคภูมิใจละ เนาะ
อยากให้มีอาชีพ
ไอ้แขกมาเนี่ย
ที่บ้าน
เชิญให้โต๊ะให้แขกนั่งอย่างเงี้ยนะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรเนี่ยผมว่าฝึกได้เด็กเราอ่ะ
อืมมี
เพราะสติปัญญาเราเนี่ยมันมันมันเก่งทั้งหมอเก่งนะแข็งนะ
ค่ะ
เราต้องค่อยๆดัดมัน
ต้องค่อยฝึกค่อยค่อยค่อย
เขาชอบสร้างอำนาจนะครับ
ค่อยค่อยๆกระตุ้นพี่ค่อยค่อยๆกระตุ้นนะคะ
อืม เขาชอบสร้างอำนาจตัวเองไงครับเราเราต้องเข้าใจเขา
อ๋อสร้างอำนาจเพราะว่าเราก็รักเขาเนอะพี่ความเป็นผู้ปกครองเราก็รักเขามาก
ครับ ครับผม
แล้วต่ออ่าต่อไปอ่าแล้วแต่ละท่านมี แล้วในการขอพมจเนี่ยของบขอได้ไหมคะในจังหวัด
พมจนี่เราเราเรายังไม่เคยขอแล้วใหม่ๆนะเพราะว่ารายชื่อผมไม่เข้าไปในพมจเมื่อก่อนเนี่ย
แล้วตอนนี้เข้ายังพี่
ตอนนี้เข้าไปแล้วครับ พอดีผมเสนอเรียกกับอยากให้รู้สิทธิตามกฎหมายเนี่ยพอดีก็มาเจอโควิดซะอย่างเงี้ยอ่าสิทธิกฎหมายเนี่ย
เข้าถึงสิทธิ์
พอทำเข้าไปแล้วปั๊บพอดีมันเจอเรื่องของปัญหาโควิดนะครับก็เลยไม่อยากจะดึงสมาชิกมาประชุมนี้มันก็ยากนะ
แต่ว่าตอนตอนนี้เขาเปิดอยู่นะพี่เขาเปิดอยู่ไม่ตอนนี้ตอนนี้เปิดในในจังหวัดนะคะ
เราเป็นเรากลุ่มเสี่ยงเปิดอยู่เปิดตอนนี้เปิด ทีนี้มันกลุ่มเสี่ยงเราเป็น
เปิดแต่ก็ยังไปยากมายาก
เรากลุ่มเสี่ยงนะครับก็เลยก็อยากทำไง
ค่ะค่ะ
จะดึงกันมาประชุมมันอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงนะเราไปยิ่ง อยู่เบาบางของเราอ่ะผมก็เห็นใจอยู่นะครับให้มันเบาบางก็สักหน่อยก่อนเราเอาอาชีพดีกว่าผมว่า
ตอนนี้เรามาเราก็ได้วัดอุณหภูมิแล้วนะคะมีเจลเรียบร้อยนะคะที่นี่นะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะกับอุดร เดี๋ยวมาฟังทางอุดรบ้างดีกว่าค่ะ พี่ชาลีคะเป็นยังไงบ้าง
ครับครับสวัสดีครับทางอุดรก็มีโครงการเกี่ยวกับการเพาะเห็ดแล้วก็มีการเลี้ยงไก่ สามสายเลือดนะครับที่ที่ได้โครงการมาจาก
อันนี้ ได้ได้ได้ สมัคร
สมาคม
เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ทาง เห็ดก็มีการพัฒนากันเพื่อที่จะ การแปรรูปไปของของอุดร แต่ก็ยังมาติดติดพันหรือว่าเรา
อืม
ยังยื่นโครงการไม่ได้
หมายภายหนึ่งในจังหวัดใช่ไหมพมจเนาะค่ะ
ภายในจังหวัดครับ
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าเขาบอกหนึ่งปัญหาว่าเราเนี่ย ยังยังเจอ โควิดอยู่อันที่สองก็คือว่าการเขียนโครงการนี้เราจะต้องใช้ใช้โปรแกรมเข้าไป
ค่ะ
มาทีนี้เรื่องใช้เข้าระบบ
เข้าระบบค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เรามีปัญหาว่าทำไมที่เราเข้าไม่ได้ยังไม่ยังไม่ถึงก็คือ มันก็ยังมาติดพันอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ว่า กับการเออของการได้เห็นผล ที่อยู่ตรงจุดนี้ก็คือยังรออยู่
มีคนช่วยงานไหมคะพี่เกี่ยวกับการเข้าระบบหรือว่า
ยังยังยังไม่มีครับ
ยัง เพราะว่าตรงตรงนี้จะเป็นความสำคัญอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการทำงานของประธานทั้งคู่นะคะ เกี่ยวกับ เอกสารแล้วก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่ที่จะช่วยงานใช่ไหมคะพี่ตรงนี้เป็นอยากให้ช่วยเนาะช่วยสอนช่วยอะไรด้วยใช่ไหมคะพี่พี่มีคนช่วยไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีอ่ะ
จ้างอย่างเดียว
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวหนูถามอันนี้ต่อเนาะเดี๋ยวเราเราอันนี้มาเรื่องว่าเรายังไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะมาตรงนี้แล้วแล้วตอนนี้โครงการที่ที่ทำไปแล้วเป็นไงบ้างคะที่
ที่เราส่งที่เราส่งเข้าไปในในพมจมันอยู่อยู่สามโครงการนะครับที่
สามโครงการค่ะพี่
ที่ส่งในปีนี้แต่ว่ายังไม่ยังยังรอการ เรายังยังรอการแก้ไขอยู่
รอค่ะรอแก้ไข
ก็มีการเพาะเห็ดก็การแปรรูปเห็ดแล้วก็อันที่สองก็คือการ เพาะ ลูกไก่สามสายเลือดนะครับ
อืม
แล้วก็มีโครงการออกเยี่ยมบ้านผู้พิการและโครงการบูรณาการ เชิงปฏิบัติการ
อ๋อเยียวยานั่นเหรอคะพี่
ครับเรื่องโครงการไม่เขาเขาไม่ให้ใช้หรอกคำว่าเยียวยา
อืม เขาเรียกบูรณาการ
เขาเลยบอกให้เราให้เราใช้บูรณาการเชิงปฏิบัติ
ใช่ใช่อันนี้มันมันมันจะเป็นไอแต่ละจังหวัดเขาจะเห็นแล้วเขาจะแล้วแต่เขาจะปรับค่ะค่ะเพราะว่า
อืมเชิงเชิงปฏิบัติการ ครับ ก็เรายังยื่นอยู่
การการการของบเนี่ยมันจะเป็นไปตามแผนของเขาบางทีชื่อหนูใช้ชื่อนี้ใช่ไหมคะชื่อขอนแก่นแต่ว่าชื่อทางนั้นค่ะพี่เชิญเลย
อืม ครับผม อืม ก็เราเราก็ยื่นอยู่สามสามรออยู่
สามตัวนี้รออยู่ รออยู่แล้วแล้วค่ะ
และ ก็ทีนี้เราก็มาขอที่ของไอ้
ของ
ขอขอขอไอ้สมาคมเราก็จะยื่นของการเพาะเห็ดก็เพราะไอ้เพาะลูกไก่นี่แหละ
ค่ะ เพราะลูกไก่ค่ะ
แต่ยังยังรอกันอยู่ว่าเออเราจะเอายังไงกันดีแล้วผมก็เลยติดต่อไปที่ทาง ไอ้ เชียงแหวเขาก็ยังยังไม่ยังไม่ตอบ แต่ว่าโครงการผมเขียนไปแล้ว ที่ว่าวันนั้นผมคุยกับท่านรอง
ค่ะ
ครับผมที่ท่านให้ไป ก็เลย
แล้ว ค่ะพี่แล้วอาชีพที่ที่ทำมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เป็นค่ะที่ทำมาแล้วเป็นไงบ้าง
ทีนี้เรื่องการ การ ที่ที่ที่ผ่านมาก็คือโครงการเราเพาะเห็ดนี้เราก็มีพอได้ให้ครอบครัวของคนพิการได้อยู่ได้กิน
ค่ะ ได้อยู่ได้กิน เออค่ะ
แล้วก็ได้จำหน่ายไปนิดหน่อยนะครับ ก็พอพอเลี้ยง
ได้จำหน่าย ตอนนี้ยังอยู่ไหมคะพี่หรือว่ายังอยู่แล้วเราก็ต่อยอดไปเรื่อยแต่ละครอบครัวเหรอคะพี่
ในครอบครัวได้ยังอยู่ครับยังอยู่ ครับผม ครับผมครับ
แล้วอะไรนะไก่พี่เป็นยังไงบ้าง
ไก่ก็ผมอยากจะให้ทางท่านรองเป็นผู้เล่าให้ฟัง
ท่านรอง ค่ะ
เดี๋ยวถามหน่อยไหมคะ
เดี๋ยว
เห็ดนี่เห็ดอะไรคะ
เห็ดนางฟ้าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมาแม่เขาถามเห็ดอะไรคะ
เห็ดนางฟ้าครับ
เห็ดนางฟ้าค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวไปถามท่านไป
มันมีหลายสายมีหลายแบบเห็ด
จ้ะ ใช่มีหลายเห็ดอ่ะเดี๋ยวถามท่านรองอันนี้เรื่องไก่ใช่ไหมคะอ่ะไก่ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผมครับเรื่องไก่ ที่ว่าท่านผมมอบไปให้ทาง
อ๋อนี่มอบหมายให้ท่านรองทำไก่เป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็คือตอนนี้ ตอนนี้ทางไก่เราก็ได้รับจากสมาคมมา ตอนนี้ก็ เพาะเลี้ยงแล้วก็เอาตู้ตู้ฟักไข่มาเพาะเอง
อืมได้ต่อยอดไปใช่ไหมคะพี่
มาเพาะลูกไข่ครับผม
อืมดีเนาะ
ก็คือคือตอนนี้ตอนนี้ที่ตู้ฟักไข่ของเราไม่มีเราไม่มีเรายังไม่มี เรายังไม่มีทุนที่จะไปซื้อตู้ฟักไข่
ค่ะ
ก็เลยต้องยืมจาก ปศุสัตว์มาก่อน
อ๋อเขาให้ยืมนะพี่
อ่าของก็คือส่วนตัวของเขา
อ๋อค่ะ
ก็คือมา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 ฟักก่อนมาเพาะก่อน
อ๋อได้ได้ความอนุเคราะห์ อ๋อได้ ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็คืนเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็คืนเข้าไปแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ก็ดีครับก็ยังพัฒนาก็ยังมีลูกไก่ออกมาเรื่อยๆเพื่อืที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆคือส่วนไก่ที่เราที่เราฝึกอบรมมาเราก็แจกให้สมาชิกเราทุกครอบครัว
อ ม
นะฮะตั้งแต่ตอนแรก นะฮะไม่รู้ตอนนี้ก็ยังมี
แล้วอยู่บ้านอยู่เรื่อยๆ
ก็ยังมีก็ยังมีก็ยังมีต่อเนื่อง ได้เลี้ยงไก่ได้กินไข่
อ๋อยังต่อเนื่อง
เพื่อที่จะให้ครอบครัวเรา มีอาหารมีอาหารเสริม จากจากไก่ของเรา
อ๋อ
ที่ได้รับจาก
แล้วเราเราได้แจกเฉพาะกลุ่มที่ทำหรือว่าได้ ยังไงคะพี่แจกกลุ่มที่ทำแล้วก็ได้ได้หรือว่าได้ให้ส่วนรวมด้วยอะไรด้วยยังไงคะช่วงช่วงนี้เป็น
ช่วงนี้ช่วงนี้
เป็นโควิดด้วยเนาะหนูก็เลยถามว่าเป็นว่า
ครับใช่ครับก็คือคือช่วงนี้เราเราก็ให้ในกลุ่มสมาชิกเราก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับก็คือตอนนี้เรายังเรายังไม่พร้อมที่จะ ที่จะให้ส่วน กระจายไปหาคนอื่น
อ๋อเราค่ะค่ะ
ก็คือ ก็คือส่วนนี้ให้ให้ให้ทางให้ทาง
ในกลุ่ม
ในกลุ่มเราก่อน
ได้ค่ะได้ได้มีทักษะในการเลี้ยงกำลังพัฒนาไปแต่ตอนนี้เราก็ทำกำลังฝึกกันไปเนาะพี่เนาะเพราะว่าต้องใช้เวลาซ้ำๆเยอะๆได้ได้
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ใช่ใช่ก็คือเด็กเราบางทีมันก็อาจจะพัฒนา ช้า ครับแต่ก็
ค่ะ
สอนทุกวันบอกทุกวัน
แสดงว่าเด็กเราได้มีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำซ้ำๆไปกับผู้ปกครอง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วโครงการนี้ดีไหมคะตอบโจทย์ไหมคนที่อยู่ในกลุ่ม
อ่าโอเคครับก็โอเคครับก็ตอบโจทย์ดีครับดีมากเลยดีมากเลยที่มีโครงการนี้ขึ้นมา
ภูมิใจไหมคะ ได้ได้มีอยู่มีกิน
ครับได้มีอยู่มีกิน
ได้ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะทีนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนของแต่ละชมรมเนาะวันนี้ก็ดีใจที่ชัยภูมิกับอุดรมาเจอกันนะคะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะมีคำถามไหมคะถามได้นะเกี่ยวกับโครงการที่ได้มาแล้วเห็นแม่ถามเมื่อกี้เนาะว่าเห็ดใช่ไหมคะเห็ดเป็นเห็ดนางฟ้าใช่ไหมคะเพราะเห็ดนางฟ้าเนี่ยเมื่อหมดเชื้อก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันต้องอาศัยหลายๆอย่างการรดน้ำใช่ไหมคะการเก็บการอะไรแล้วก็อย่างไก่สามสายพันธุ์หนูก็ตื่นเต้นนะถ้าได้มีอยู่มีกินเพราะว่าหนูไม่ได้ถนัดนะคะบางอย่าง อย่างแต่ละที่จะไม่เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญอยากให้สมาคมเราช่วยด้านไหนบ้างคะตอนนี้รู้สึกว่าท่านประธานทั้งสองคนเนาะแล้วก็ที่จะเป็น อ่าตัวก็คืออ่าตัวปัญหาหลักก็คือว่าเอกสารนะพี่เนาะการโครงการกับการทำโครงการเนาะการยื่นเสนอในจังหวัดที่หนูเล็งเห็นนะคะว่ายังไม่ได้ขับเคลื่อนไปเท่าไหร่เนาะอย่างอุดรเนี่ยหนูเห็นว่ากำลังขับเคลื่อนไปแค่แก้ไปเรื่อยๆแต่เอกสารเป็นส่วนสำคัญมากในการดำเนินโครงการของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พี่ขอมาตรฐานไหมคะปีนี้
ยังยังยัง
ยังไม่เอาเหรอ
ยังไม่ส่ง
เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูความพร้อมของสมาชิกของ
ยังไม่พร้อมเนาะอุดรยังไม่พร้อมใช่ไหมคะแม่พร้อมไหม
พร้อมไหม ถ้าถ้าพร้อมจะจะได้ส่งได้ทัน
ถ้าพร้อมต้องส่ง
แต่ว่าก็ต้องมีการคุยกันกับท่านรองกับพวกที่ คณะกรรมการก็ต้อง
อุดรพร้อมไหมคะถ้าหนู คิดว่ายังไงดีคะ แต่ส่งเรื่องไปอยู่นะ
ส่ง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 
ไม่ค่ะส่งว่าอุดรกับชัยภูมิจะส่วนมาตรฐาน เพราะว่าเราเริ่มกันมาสักพักแล้วนะหมายความว่ามีแต่ว่าการที่ เป็นมาตรฐานนะคะเราก็จะลงพื้นที่ไปช่วยทางหนูว่ายินดีจะช่วยในนามประธานภาคก็จะยินดีไปช่วยลงพื้นที่ช่วยนะคะ เพื่อจะได้ไปต่อเติมให้เข้มแข็งเนาะถ้าเรามีใบมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานองค์กรนะคะ เราจะมีศักยภาพในการของบต่างๆได้ มากค่ะ อ่าอ่าอย่าง ขอขอโทษนะคะพี่พี่เห็นใบสีชมพูไหมคะกับโล่นะพี่พี่ดึงออกลงมาให้หนูหน่อยถึงไหม
ครับผม
ยื่นถึงไหมคะ อืมถึงไหมนั่นน่ะใช่ตัวแรกนะคะใช่กับใบสีชมพูค่ะพี่ถือมาให้หนูหน่อยใช่
ใบใบใบ
สีชมพูค่ะเล่มเล่มสีชมพูเห็นไหม เล่มสีชมพู
เล่มแรกนะคะใช่ใช่
ใช่ใช่นะคะถือมาให้หนูหน่อยใช่ อันนี้คือส่งให้ให้ไอส่งอันนี้ค่ะส่งให้ทุกท่านเดินขึ้นมาดูเลยค่ะส่งให้ขึ้นมาข้างล่าง
ส่งขึ้นมาเลย
ส่งขึ้นมาแหมคนละฝั่ง
อ๋อส่ง เอาค่ะ
อ่าค่ะ
แม่แม่ถือถือ
ฝั่งหนึ่งดูโล่ค่ะฝั่งหนึ่งดูโล่ฝั่งหนึ่งดูสีชมพู
เอาโลข้ามฝั่งนี้ดูดู
เอาโล่ฝั่งอ่าค่ะให้อ่านดูเป็นยังไงเปิดดูค่ะเปิดดูได้
เปิดเบิ้งแม่
แม่เปิดดูได้ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นได้องค์กรมาตรฐานนะระดับดีในปีหกสิบนะคะตอนนี้ปีหกสามเมื่อกี้นะคะที่ได้มากำลังรอใบอยู่เหมือนกันเนี่ยค่ะที่อยากให้ทำให้เป็นมาตรฐานนะคะให้องค์กรเราขับเคลื่อนไปได้ดีมากขึ้นในจังหวัดจะเป็นความภาคภูมิใจนะแม่ที่เราได้มาเป็นกรรมการ กรรมการชมรมใช่ไหมคะแล้วขับเคลื่อนเราเป็นองค์กรหนึ่งที่ขับเคลื่อนในจังหวัดเพื่อช่วยคนพิการของเราให้ขับเคลื่อนไปนะคะ แล้วก็ ดูนะคะเดี๋ยวกำลังจะถึงมาจะมีแฟ้มเป็นสีชมพูอย่างนี้แล้วก็จะมีโล่ให้นะคะ แล้วเราพอในจังหวัดเราไปขอนะพี่เราจะมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นเพราะเราเป็นหนึ่งในคกหรือองค์กรมาตรฐานที่เราจะขับเคลื่อนแล้วก็จะเป็นศูนย์บริการได้หนูเป็นศูนย์บริการด้วยนะคะจะได้งบมาถึง คนพิการมากยิ่งขึ้นเพื่อเข้าถึงสิทธิ์เหมือนเนี่ยเราชนะ เราชนะตอนนี้ได้สมัครไหมคะ
สมัครค่ะ
ถ้าคนที่สิบแปดปีขึ้นไปถ้าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสวัสดิการแห่งรัฐนี่จะได้เลยใช่ไหมแม่ถ้าไม่มีบัตรสิบแปดปีขึ้นไปนะเด็กเราสามารถขอได้นะแม่ตอนนี้ก็ทัน
ใช่ อ่า กำลังทำ
ไม่ต้องรีบค่ะตอนนี้ก็ทันค่ะแม่เข้าระบบหนูก็ให้น้องลูกน้องหนูเนี่ยทีให้สมัครให้เพื่อให้เงินได้เข้าถึงสิทธิ์ นะคะแล้วทุกท่านที่ ได้อย่างเกษตรใช่ไหมคะอย่างมีหลายๆอย่างนะคะแม่เราก็ช่วยกันได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วข้อมูลคนพิการต่อคนพิการมันจะเร็วใช่ไหมคะหนูก็เป็นส่วนหนึ่งกับพี่ชาลีพี่ยุทธพงศ์ที่ได้ช่วยขับเคลื่อนไปด้วยกันหนูก็ยินดีที่จะช่วยขับเคลื่อนในด้านต่างๆนะคะเป็นยังไงคะพอเห็นโล่เห็นป้ายอยากเอาไว้ที่ชมรมไหมคะ
อยากค่ะ
นี่ นะคะหนูก็เป็นกำลังใจให้ตัดสินใจนะคะแล้วก็ลุกขึ้นไปข้างหน้ามันอาจจะยากเพราะว่าเราอาจจะไม่ชอบเอกสารเนาะชอบลุยๆแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อนไปข้างหน้ามากเลยค่ะ อ้าวนะคะตอนนี้ พี่มีอะไรอยากให้จะพูดไหมคะเกี่ยวกับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะพี่ที่ที่ชมรม
แล้วก็ขอขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเด็กสวัสดิการของเด็กนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่
ที่ว่ากรณีเด็กไม่มีโทรศัพท์นะครับวันที่สิบห้าเขาให้ไปลงทะเบียนที่สำนักงาน
ค่ะ
ที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับเออไม่ไม่ใช่ธนาคารธกสออมสินและกรุงไทย
ออมสิน กรุงไทย
ไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีโทรศัพท์เพราะว่า
เขาจะแจก
ไม่ใช่คือให้ไปลงทะเบียนที่ชัยชนะนี่แหละ
อ๋อเราชนะ
เออเราชนะเนี่ย
เราชนะให้ไปลงทะเบียนที่ไหนบ้างนะพี่
เออ ที่ไอออมสินกรุงไทยแล้วก็ธกสนะครับ
เอา
วันที่สิบห้า
อืม
เพราะว่าเราไม่มีโทรศัพท์เราต้องเข้าตรงนี้ได้
ได้ได้ค่ะเดี๋ยว
ก็จะให้ทั่วถึงของประชาชนทุกคนนะครับ
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะงั้นก็เดี๋ยวดูไปนะคะ เราก็ทานเบรกแล้วก็เดี๋ยวจะทาน กันได้นะคะตอนนี้ทานน้ำทานเบรกได้ดูแล้วภูมิใจไหมคะแม่
ภูมิใจค่ะ
ถ้ามันเป็นของเราในจังหวัดเนาะ
อ่า
แล้วผมขอแจ้งของไอ้เขาไอ้